นี่พี่ฝน
อะไรหรอ
เราจะกลับกันแล้วยังกินแต่อมยิ้มอยู่อีก
ก็พี่เอกซื้อมาให้พี่ฝนไม่ใช่หรอ
พี่
อร่อยดีนะ
เอกก็กะว่าซื้อให้ไปกินที่บ้านระหว่างขับรถกลับนี่ก็เล่นกินมัน
ก็มันอร่อยอะหิวด้วย
<laughs> หรอ เออว่าแต่ว่าเรายังฝันไม่แบบไม่มันเลยอะเนาะ
อะไรอะ
ก็ไอ้ที่เราขึ้นไปข้างบนนั่นไง
ฝันว่าอ๋อที่ปีนต้นถั่วเหรอ
ใช่ โอ้น่าเสียดายจังเลยเนาะถ้าได้ไปอีกก็ดีนะสิ
ใช่
เออ
โอ้พี่เอกพี่เอก
ฮะ
พี่เอก
ฮะ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
พี่เอกอะไรโอ้
เฮ้ย เฮ้
อะไรเนี่ย
ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ย
พี่เอก นี่เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
ฮะอะไรพี่ฝน
พี่เอกดูข้างหน้านั้นสิ
โอ้โห
มด มดมดอะ
ไหนเฮ้ยโอ้ยมดโอ้โห
มดตัวใหญ่มาก
โอ้พี่เอกเจ็บพี่เอกเจ็บขาหลบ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 ก่อนหลบ
เอาไง โดนอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ตอนที่เครื่องบินมันตกอ่ะมันตกหรือเปล่าพี่เอกไม่รู้มันสั่นๆน่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วทำไมเรามาอยู่กลางดงมดเนี่ยมดตัวเบ้อเร่อเลย
ไม่รู้อะเอาไงดีอะ
อืม
เดี๋ยวนะพี่เอกเดี๋ยวนะ นี่เรากลับมาอยู่ในบ้านยักษ์อีกแล้วอะ
เออจริงเนาะเอ้ยเดี๋ยวนั่นไงพี่ฝนข้างหลังแล้วอะ
ดูสิ
เออ
เอาไงอะทีเนี้ย
นั่นนะดิ
พี่ฝนพี่เอกเอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อเรากลับมาที่บ้านยักษ์แล้วเราไปทำภารกิจให้สำเร็จเถอะ
ภารกิจอะไรจอร์ด
ก็
โอ้
อันนั้นไง
ภารกิจไหนภารกิจกุ๊กกูเหรอ
ใช่ภารกิจกุ๊กกูแล้วก็ภารกิจหีบสมบัติยังไงเล่า
จอร์ดจอร์ดจะงกไปไหนเนี่ยจอร์ดนะ
เออใช่นะจอร์ดอุ้ยตาแวววาวขึ้นมาทันที
เฮ้ยพวกนี้นี่
ป่ะพี่เอกเราไปหาของกันดีกว่า
<laughs> อ่ะ
กุญแจ ที่สำคัญที่สุดคือกุญแจ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอกเจ็บขาพี่เอกขอเดินอ้อมนะ
เดินอ้อมเหรออ่ะเดี๋ยวพี่ฝนประคองข้างหลังไปก็แล้วกัน
เออขออ้อมไปทางนี้แล้วกันนะ อ้อมมดไปแล้วกันเดี๋ยวมดขึ้น
โอ้โหดูสินี่ใบไม้ใบใหญ่มากเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยอุ้ยพี่เอก
ฮะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันไม่ใช่น้องหมา
อะไร ไหนน้องหมาอะไร
พี่เอกจำได้เปล่าที่พี่เอกชี้ให้พี่ฝนดูคราวที่แล้วอะ
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย โห
ไม่ใช่น้องหมา
เดี๋ยว พี่ฝน
ฮะ
ไปหาใบบัวมาใบบัว มันเราต้องเอามาปิดแล้ว
ไม่มิดหรอก
เฮ้ยไม่น่าใช่แล้วแหละพี่เอกว่าไปดูก่อนดีกว่าแฮะเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาหลับ
คนให้คลืดคลืด
เขาหลับ
โอ้ย
เขาหลับอยู่
ช้าง ช้าง
ขึ้นได้ไหมอะ
เอ้ยพี่เอกขึ้นมาได้แล้วพี่เอกปีนมาบนตัวช้างแล้ว
ขึ้นได้ด้วยอะเฮ้ยเบร้กนี่การกล้วยนี่นา
โอ การกล้วยทำไมตัวเป็นอย่างนี้
การกล้วย
หูเบลเลอร์เลยพี่ฝน
การกล้วยจริงๆอะ
ตัวใหญ่การกล้วยจริงด้วยมาดูดิกล้วยเต็มเลย
เห็นปะ
เฮ้ยมดกำลังขโมยกล้วยเขาไปแล้ว
คือไม่เป็นไรปะไม่เป็นไรหรอกแบ่งๆกันกิน
โอ้มดขโมยกล้วยแล้วอ่ะพี่ฝน โอ้ช้างกินกล้วยแล้วนอนทำไมเป็นบ้านหมา
เฮ้ย พี่เอก
ว่า
มาดูข้างหลังนี้แล้ว
ข้างหลังคือตรงไหนเนี่ย
เนี่ย เห็นเปล่า
ไหนอ่ะ เฮ้ย
นี่แหละอึ๊บ
ไม้กวาด
ไม่ใช่
ไหน
กุญแจ
อ๋อกุญแจกุญแจ
โอ้โห
มาแบกกันไปคนละอัน
ดอกใหญ่มาก
นี่กุญแจเหรอเนี่ย
โอ้กุญแจดอกใหญ่มาก
นี่กุญแจยักษ์
พี่ฝน พี่เอกจอร์จคิดออกแล้วกุญแจดอกเนี้ยเอาไปเปิดหีบสมบัติยังไงเล่า
หีบไหนอ่ะ
หีบที่อยู่ข้างๆยักษ์ไง
เฮ้ยงั้นเราไปกันดีกว่าไป
ป่ะเฮ้ยเรากลับมาได้ยังไงเนี่ยพี่เอก
เพกก็ไม่รู้เพกอ้อมมาทางนี้มา
เฮ้ยเราตกหลุมอากาศหรือว่าเครื่องบินเราตกกันแน่
หรือเครื่องแต่มันไม่มีเครื่องบินนะเราตกมาจากไหนเนี่ย
เอาไงล่ะมาเร็ว เฮ้ย
ไปเรารีบวิ่งไปตรงนั้นกันดีกว่า
มืดแล้วด้วยเนี่ยดูสิ
ปื๊ดเพกมาแล้วเพกวิ่งแล้ววิ่งแล้วจ้า
โอ้โหรอยเท้ายักษ์ใหญ่มาก ดูดิรอยเท้ายักษ์เบ้อเร่อเลย
พี่ฝน ดูดีๆดิ
ฮะ อะไรเหรอ
1 2 3 4
เขามีแค่4 นิ้วเหรอ
พี่ฝนยักษ์พิการอ่ะ
ไม่รู้ดิเขาอาจจะใส่รองเท้าที่เป็นแบบรูปเท้ามาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หรอพี่เอกว่าไอ้นี่หรือเปล่าไอ้นี่เปล่าเล็บสุดท้ายอ่ะเป็นเล็บขบอ่ะ
สงสัยเป็นเล็บขบแน่นอนเลยอะ
มันเป็นเล็บขบเขาเลยตัดนิ้วทิ้ง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพูดมากอยู่นั่นแหละรีบๆตามมา
ไปดิพี่ฝนไปดิ
มาแล้วเดี๋ยวคราวนี้พี่เอกระเบิดนะ
เดี๋ยวพี่เอกหาระเบิดก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วโอ้ โหดูดิกุญแจดอกใหญ่มากเลยอะทุกคน
เฮ้ยคราวนี้เราต้องแบบได้ของติดไม้ติดมือไปแน่เลยทุกคน
ใช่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 
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอกค้นระเบิดในตัวก่อนนะ
ได้ยังได้ยังเดี๋ยวคราวนี้พี่ฝนหลบก่อนหลบก่อน
ว่าแต่ว่าเรามีระเบิดได้ยังไงเนี่ยพี่เอกไม่เข้าใจ
เรามีกระเป๋าโดเรมอนไง แต่ว่าไม่ได้กระเป๋าโดเรมอนธรรมดานะ เป็นกระเป๋าโดเรเอ็ก
ตูมเขาให้
มาเร็ว
ปั๊บ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยทางไหนเนี่ยหาทางไม่เจอ
นี่ทางนี้ทางนี้
เอ้าทำไมออกมาข้างนอกเฉย
มานี่สิ
ผิดทาง
โหแล้วดูแบกกุญแจมันเบลเลอร์
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่ฝน
โอ้ กระโดดไม่ขึ้น
มา
วิกุญแจมันอันใหญ่อะมันติดไอ้นู่นไอ้นี่ตลอดเลยอะ
ก็เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนดี
ไม่ได้ไม่ได้ต้องแบกไป
ฟึบอุ้ยพี่เอกตก
อึ๊บมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พี่อยากจะบอกว่าพี่ฝนน่ะ คราวเนี้ยพกไอ้นี่มาด้วย
พกอะไรมา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงหาก่อน นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไหน
นี่
อันนี้เหรอ
ไง
อ๋อเขาเรียกว่าปืนชมวก
มาแล้ว ปืด
เขาเรียกปืนฉมวก
ปืดนี่ไปแล้วอ๋อ
นี่ดึงขึ้นไปนี่
ไปเร็วไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้น
พี่ฝนเราไปนู่นเราไปนู่น
มันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนี่
เราต้องไปนู่นเราต้องไปนู่นนี่เราต้องไปนี่นี่
ต้องไปไหน
ต้องขึ้นข้างบนไงต้องขึ้นข้างบน
มาแล้วมาแล้วนี
เฮ้ยเรายิงขึ้นไปข้างบนเลยได้ไหม
่มาแล้วใช่เรายิงขึ้นไปข้างบนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกไปติดอยู่เนี้ย
ปึ๊บมันเหวี่ยงตัวได้เวียงตัวได้ เหวี่ยงตัวได้ปึ๊บนี่ไง
เหวี่ยงไงอะ ปีน
เหวี่ยงตัวขึ้นมาได้แล้วพี่เอกพี่ฝนถึงแล้ว
พี่เอกกำลังปีนขึ้นไปเดี๋ยวก่อนนะ
มาเร็วเร็วเร็วหายเจ็บแล้วเหรอ
หายเจ็บแล้วหายเจ็บแล้ว
แหมพอจะได้ทองนี่นะหายเจ็บทันที
มานี่มานี่พี่เอกจำได้อยู่ตรงนี้อยู่นี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย
นี่ปีนไปที่หีบเลย
หยิบเลยนะ
ฮึบปั๊บแค่ปีนขึ้นมาชีวิตก็เปลี่ยน
ปึ๊บนี่มาแล้วทุกคน
อ้าวไขกันดีกว่า
ขายแล้วนะ
ไขเลย
ขายแล้วเหรอ
เรียบร้อยหู
อุ้ยโห
หู
โห
หูทอง
ทอง
ทองโอ
ทองเฮ้ยทอ้ งเฮ้ยทอง
ทองทุกคน
เฮ้ยทอง
ทุกคนทองทอง ทองแหละทุกคน้
โอ พี่ฝนเราเอาไปอีกอันนึงได้ไหมอ่ะอุ้ยอันเดียวก็จะแย่แล้วจอร์ดมันหนัก
เดี๋ยว
ได้ไหมหยิบอีกอันนึงได้ไหม
หยิบอีกอันเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะพี่เอกมันได้แค่อันเดียว
เนี่ยได้อันเดียวจริงด้วยอ่ะ
ปะ พี่เอกเร็วเข้ารีบลงไปก่อนที่ยักษ์เขาจะตื่น
เพียกว่าเขาไม่ตื่นแล้วแหละ
มาเร็ว มาเร็วโอ้โหดูดิทอง ทอง
ใส่เป๋าตังนี่
ใส่เป๋าตังก่อนเหรอ
แบกทำไมอ่ะ
มาเร็วตอนนี้เราต้องใช้ชะมวกเฮ้ยพี่เอกมันมีเส้นๆอะไรตรงนั้นอะ
ไหนเนี่ยเหรอ
เออลองดูดิเฮ้ยไปไหนแล้วอะ
เฮ้ย อู้ ไม่รู้
ไปบ้าง ฮึบโอ้โห
โห อะไรแดงๆแวบๆ
โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ข้างล่างมีแท่งอะไรอยู่ไม่รู้พี่ฝน
แท่งอะไรหรอ
เราเอาปืนอ้าวปืนชะมวกพี่เอกหาย
แท่งอะไรอะ
ปืนชะมวกพี่เอกหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปืด นี่มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกเรียกปืนชะมวกขึ้นมาก่อน
โหพี่เอกทองแท่ง
ฮึบ
ทองแท่ง
นี่
ดูดิ ทองแท่งเก็บไม่ได้มั้งอันนี้มันอันใหญ่เกินไงมันใหญ่เกินตัวเราอะ
เราเก็บไปได้ไหมอ่ะ เก็บไม่ได้พี่ฝน
เออมันอันใหญ่เกินตัวเรา พี่เอก มาเร็ว มานี่เร็วเราจะต้องไขความลับอีกอันนึงนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อไอ้12 นาฬิกาแพ็กแมนตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ เอาไงดีอะ
แล้วพี่เอกไม่เห็นมีไก่เลย
แพ็คแมนที่ไหนพี่เอกมันเป็นรูปไก่ เนี่ยไก่ชัดๆเลยมาทางนี้ดิ12 นาฬิกาปุ๊บ มันจะต้องมีไก่ทองคำออกมา
พี่เอกว่ามันต้องมีไก่อยู่แถวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราแยกกันไปหาไก่ดีกว่า
ใช่ใช่ มันจะไปหายังไงพี่เอกมันเป็นคำใบ้
หรอพี่เอกว่ามันข้างบนมันมีหูกวางอะนะ ไก่มันอาจจะแอบซ่อนอยู่ก็ได้เรามีปืนยิงฉมวกเดี๋ยวพี่เอกกระโดดขึ้นไปข้างบนดูแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวพี่ฝนลองดูที่เตาดีกว่า
โอ้พี่เอกขึ้นไปตรงกวางเนี่ยฟึบ
ฟึบ
อ้าวไม่ได้อ่ะ
นี่ไม่มีอะไรอ่ะตรงเนี้ย
ข้างบนก็ไม่มีลองขึ้นข้างบนนี้ดูดีกว่า
มันไม่มีอะไรอ่ะ
ฮึบ
ขึ้นไปบนนู้นเหรอ
ไม่มีนะพี่ฝน ไม่เจออ่ะ
ฮึบปืด
อู้ ตกไกลเลยคราวนี้
มันต้องมีอะไรสักที่หนึ่งหนาพี่เอก
พี่เอกว่าเป็นแบบไก่ตรงนี้เปล่าไก่ตรงโต๊ะอาหารนี่เปล่า
ไม่ใช่ไก่ที่โต๊ะอาหารหรอกมั้ง
แล้วมันจะเป็นที่ไหนอ่ะ หิวอีกแก
นาฬิกาบอกเวลาเหรอ นาฬิกาบอกเวลาพี่เอก12 นาฬิกา
พี่เอกเห็นนาฬิกาอยู่ตรงนู้น
นาฬิกาอะไรอ่ะ
ไม่มีนาฬิกาอยู่ตรงนั้นไงตรงนั้นน่ะเดี๋ยวพี่เอกไปดูตรงนั้นก่อนนะ ฟึบตอนนี้นาฬิกาบอกเวลาแปลกๆนะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะนาฬิกาบอกเวลา
นาฬิกาบอกเวลาของพี่เอกคือประมาณ8 โมงเช้าอ่ะ
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะพี่เอก
ฮะ
พี่ฝนเคยได้ยินพี่เอกพูดว่านาฬิกากุ๊กกูไม่ใช่หรอ
นาฬิกากุ๊กกูนาฬิกานกไงที่พี่เอกอยากได้ที่บ้านอ่ะแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
หรอ มันน่าจะมีความลับอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
ไหนอะกุ๊กกูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอะกุ๊กกูอยู่ไหนอะพี่เอกบอกว่ากุ๊กกูอยู่ไหนอะ
พี่ เอกว่ามันอยู่ครั้งที่แล้วมันมามันข้างผนังไหนไม่รู้อะ
ผนังเหรอ
ผนัง
นี่ไง
นี่ผนังนี่พี่ฝน
กุ๊กกู
นี่ไงนาฬิกากุ๊กกู
ขึ้นไปยังไงเลยทีเนี้ย
เราก็ยิงขึ้นมาข้างบนเลยฟื
ปืด ปืดนี่มาแล้ว
ด ฟ้าบกุ๊กกูกุ๊กกูปล่อย
ปึ๊บ
เชือก
มาแล้วกุ๊กกู
เนี่ยนาฬิกากุ๊กกูแต่มันไม่มีกุ๊กกูอะ
แต่เดี๋ยวสิ มัน12 นาฬิกาแต่ตอนนี้มัน9 นาฬิกาใช่ไหม
9 นาฬิกาเหรอ
พี่เอกลองหมุนเข็มหน่อยดิ
ให้พี่เอกหมุนเข็มมาเหรอ เฮ้ยหมุนได้หมุนได้
หมุนได้ไหม
เออหมุนได้แฮะ
หมุนได้จริงๆด้วยพี่ฝนพี่เอกดูสิ
จริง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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงกุ๊กกูออกมาแล้วกุ๊กกูกุ๊กกูกุ๊กกู
พี่เอก กุ๊กกู
เดี๋ยวพี่เอก
กุ๊กกู
ขึ้นไปดูกุ๊กกูดิ
กุ๊กกูเฮ้ยกุ๊ก
เฮ้ย
กู
เย้ วู้ เฮ้ยพี่เอกได้นาฬิกากุ๊กกูไม่ใช่ดิ้พี่เอกได้นกกุ๊กกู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 
เย โอ้สุดยอด โอ้ โอ้
ได้ของแล้วเย้
พี่ฝนพี่เอกเก่งจริงๆเลยนะเนี่ยนอกจากจะหาสมบัติของยักษ์ได้แล้วยังไขปริศนาความลับนาฬิกากุ๊กกูได้อีกสุดยอด
นาฬิกากุ๊กก
โอู้ สุดยอดไปเลยโอ้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เราก็สามารถกลับบ้านได้อย่างมีความสุขแล้วสิ
ใช่ใช่ใช่ก่อนอื่นเราต้องลงจากตรงนี้ก่อนนะสูงสูง
สูงอะดิลงจะลงยังไงอะ
เดี๋ยวก่อนเอาฉมวกยิงเอากุ๊กกูเก็บไปก่อนนะ
กุ๊กกูเก็บนะ
ปึ๊บไปละพี่เอกไปทางนู้นละ
ปึ๊บโอ๊ยโอ๊ยพี่ฝนติดพี่ฝนติดอยู่ที่นาฬิกาฮึบโอ้โอ้ติดเอาใหม่ ฮึบ ไปแล้วปืด
พี่ฝนเราจะลงยังไงอะ
ลงยังไงอะ
เราจะลงจากต้นถั่วยังไงโอ้โหพี่เอกหล่นลงมาเจ็บอีกแล้ว
ปืด ปืด
มันสูงเกินไป
ปืดปืดนี่พี่ฝนเรียบร้อย
ทำอะไรค่อยๆห้อยลงมา
ได้ ใช้ค่อยๆห้อยลงมาเอาเจ็บอีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ใช่พี่เอกเจ็บอีกแล้วอ่ะ
ทำไมเราเจ็บอีกแล้วอ่ะเราลงมาแค่เบาๆไม่ใช่หรอ
มันสูงไง เราออกจากตรงนี้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบไปก่อนแล้วล่ะ
เราไปออกตรงหนูนั่นได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้นะ
เฮ้ย นี่โอ้โหเจ็บอะรีบออกกันดีกว่าไป
โอ๊ยหล่น
พี่ฝนมาเร็ว
ไปไม่ได้เดี๋ยวนะรอเดี๋ยว
ลงมาแล้วนี่พี่เอกลงมาตรงชีสแล้ว ออกมาตรงรูหนูอ้าวรูหนูโดนปิด พี่ฝนรูหนูโดนปิด
ทำไมอะ
ไม่รู้พี่เอกเอาระเบิดลงก่อนนะ พี่เอกเอาระเบิดลงแล้วแล้วพี่เอกหลบแล้วหลบแล้วหลบหลบหลบ ตุ่มแตกแล้วมาเร็ว
ต้องรีบไปเดี๋ยวยักษ์ตื่น
ได้แล้วได้แล้ว
เร็วเข้า
ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วไปมาทั้งเจ็บๆนี่แหละ
เร็วเข้า รีบไป เร็วเร็ว
ได้แล้ว
เดี๋ยวยักษ์ตื่นเร็ว
ได้ไก่ทองคำแล
หนี หนี
้ว
เพกเร็วหนีเร็ว
เย้ <laughs> ทำไมท่าเป็นอย่างนั้น
เจ็บเจ็บ เจ็บเร็วรีบไปรีบไปฮึบ ฮึบ
เราจะลงจากต้นถั่วทันไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ ตรงไหนอะ
นั่นไงตรงก้อนเมฆ
ไหนต้นถั่ว นั่นไงก้อนเมฆ
นี่ไง นี่ไง
จะถึงแล้ว
จะถึงแล้วพี่ฝนอีกนิดเดียว
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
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 ฮึบ
อีกนิดเดียว
ฮึบ เย้
เย้
พี่เอกพี่เอก
ฮะ
พี่เอกตื่นแล้ว
เหรอ
ตื่น
เดี๋ยวเมื่อกี้เครื่องบินตกหลุมอากาศแล้วเราขึ้นไปข้างบนบ้านยักษ์มาไม่ใช่เหรอ
น่าจะใช่นะ
อ้าวแล้วทำไมเรามาโผล่ เรามาอยู่นี่อีกแล้วล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิสรุปว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแน่เนี่ย
พี่เอกก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะพี่ฝน
แต่ว่านะเมื่อกี้พี่ฝนฝันดีอะ
เอ้ย พี่เอกก็เหมือนกับว่าเราขึ้นไปแล้วก็ได้สมบัติมานะ
จอร์จก็ฝันเหมือนกันพี่ฝนพี่เอกจอร์จเป็นคนบอกให้พี่ฝนพี่เอกเอาไปเอาสมบัติของยักษ์มาจำได้หรือเปล่าอะ
ใช่ไหมนาฬิกากุ๊กกูไง
ตกลงว่านี่เราฝันเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าพี่เอกลองรื้อดูในกระเป๋าก่อนดีกว่าพี่ฝน
มันจะมีที่ไหนเหรอพี่เอกเราฝันนะ
เฮ้ยพี่เอกเจอกุญแจ
อะไรอ่ะ
ในกระเป๋าพี่เอกมีกุญแจ
พี่เอกเดี๋ยวนะพี่ฝนเจอเหรียญ
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอไอ้นี่ด้วย
ฮะ อะไรเหรอ
กุ๊กก
กุ๊กูกู
กุ๊กกูกุ๊กกูว้าย
ว้าว
โอ้ตกลงนี่เรื่องจริงหรือเรื่องจริง
โอ้โอ้เฮ้ยไม่รู้เรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงไม่รู้แต่ได้มาแล้วกุ๊กกู
ได้กุ๊กกูกลับมาเย
ได้กุ๊กกูมาแล้ว เย้
้อ๋อพี่ฝนเรามาถึงบ้านแล้วอะ
ใช่ถึงบ้านสักทีทริปนี้สนุกมากๆเลย
จริงเปล่า
จริงไว้ไปกันใหม่นะ
ได้งั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่เอกไปส่งที่บ้าน
จ้ะไปกันเลยป่านนี้พ่อคิดถึงแย่แล้วล่ะ
มาเร็ว
โอ้รถยังจอดอยู่ที่เดิมเลยนะเนี่ย
เออก็ต้องอยู่ที่เดิมจะไปที่ไหนได้ฮะ
<laughs> ป้าไปส่งบ้านพี่ฝนก่อนใช่ไหม
ใช่โอเคเดี๋ยวพี่เอกไปส่งพี่ฝนที่บ้านนะ
ขอบคุณมากนะพี่เอกที่พาพี่ฝนกับจอร์จไปเที่ยวอ่ะ
เออ
너는 어디에 있을까? 어디서 무얼 할까? 난 궁금해. 왜 이렇게 설레일까? 내 마음 말해볼까? 지금은 어디 있을까? 다른 누굴 만날까? 찾아갈까? 난 더 이상은 못 참겠다. 고백을 해볼란다. 좋아할 테다.